สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดี มาพบมาพ้อกับนางไก่คือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ ไก่พามากินข้าว <laughs> ตำถั่วแล้วจ้ะพี่น้องตำถั่วแล้วก็คอหมูย่าง แล้วก็ อันนี้เบิ่งจ้ะพี่น้องปลา ปลาตะเพียนบ่แม่นตะเพียนธรรมดาเด้อจ้ะตะเพียนทองนะจ๊ะเนี่ยเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง ไก่ปิ้ง ตาแซ่บคัก ไก่ปิ้งสี่ตัวพุ่นได้พุ่น มีเอ็กตาพร้อมมีอันพิเศษพร้อมพุ่นเด้อพี่น้อง ย้านบ่อิ่ม อันนี้มันสิติดติดเหล็กปิ้ง จะได้ มาแตะไก่ <laughs> คอหมูย่าง มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน โอ้ จวดคอจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ย ด้วยน้ำปลาร้านัวๆ อืม อ้าวมันหยังไปเหี่ย ข้าวเหนียว ลูกกินแล้วสามีกินแล้ว เหลือส่ำนี้พี่น้อง เหลือไว้หลายบ่ได้ มันสิกินหมด อืม คักขนาด ตำบักถั่ว ตำบักถั่วกับคอหมูย่างเข้ากันคัก กับปิ้งปลาตะเพียน กินปลานี่ก็ต้องระวังพี่น้องเอ้ย ก้าง โอ้พุ่นน่ะ อืม คำใหญ่ๆ คิดฮอดแบบว่าปลาตะเพียนแม่ไข่บ้านเราเนาะพี่น้อง ปลาขาวเนี่ยไก่มักมัก กินคำกินคำน้อยๆ <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม มื้อนี้ ฝนบ่ตก อากาศครึ้มซื่อๆหิมะก็บ่ตกพี่น้อง ดีอยู่ อะไรลูก
Kaviari.
ฮะ
Kaviari.
ข้าวเหนียวเหรอ มา อ่ะมาเอามือหมาม่าแสบ สวัสดีค่ะ <laughs>
Bye.
บ๊ายบาย ข้าวเหนียวกับคอหมูย่าง มักหลาย กินปลานี่ต้องระวังก้างมันหลายพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวไก่บ่นึ่งหลายเด้ นึ่งเทื่อละกล่องส่ำพอกิน ปลา พากันได้หยังกินกันน้อจ้ะ มาเด้อมาแซ่บๆนำกัน กินอันนี้ก็จะเป็นสีหยากๆแน่พี่น้องปลา ก้างหลาย มันหนึ่งแซ่บ <coughs> อืมเอาคีบบ่ขึ้น มื้อนี้เผายีน่าเลิกเร็วพี่น้องบ่ายสอง ก็เลยได้มากินข้าว เลิกมาเพิ่นสิหิวโลด ห่างเที่ยวห่อขนมปังไปก็บ่กินได้พี่น้องลูกไก่ กลับมากินข้าวบ้าน ถ้ามื้อใดเลิกเร็ว ถ้ามื้อใดมีเรียนพิเศษเพิ่นก็เลิกสี่โมง สี่โมงครึ่ง มื้อนี้เพิ่นไปเที่ยวกัน ครูพาไปเที่ยวทั้งเขา มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง <coughs> ข่าวดีสำหรับไก่หรอวะ ไก่จองตั๋วเครื่องบินแล้วตามจากที่ เบิ่ง มาสามสี่มื้อเพิ่งได้มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้จองแล้วซื้อแล้ว ถ้าว่าซื้อตั๋วแล้วแฟนเพิ่นซื้อตั๋วให้เนาะก็ซื้อกันหมดแล้วจ้ะ แต่ว่าซื้อตั๋วแล้วโอ้ใจอยู่เมืองไทยพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย นานฮอดแท้น้อนานฮอดแท้น้อใครแน่แต่บ่ทันได้ซื้อ มันน้ำปลาร้า โอ้ เผ็ด อืมป้าง แกงมากินมากินเด้อปลาขาวแม่ไข่หมู่นั่น มาปิ้งกินกับตำบักหุ่งอยู่ไร่อยู่นาสมัยตะกี้เนาะพี่น้อง คิดฮอด สมัยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มื้อนี้บ่เน้นผัก เน้นตำบักถั่ว กับหมูกับปลา ไก่ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าที่แวะเข้ามาชมมาเมือง พอแล้วค่ะ กินน้ำสิอิ่ม <laughs> เดี๋ยวสิกินตำบักถั่วบ่หมด ปิ้งสี่ตัว แพ็คหนึ่งมีสี่ตัวพี่น้อง สี่ตัวนี่ใกล้กินหมดเลยเนี่ย แต่ว่าก็สิใช้เวลาแหน่ เป็นทั้งกับข้าวและกับแกล้ม เนี่ยที่กินอยู่เนี่ย <coughs> จากตอนนี้เป็นกับข้าว ปิดคลิปก็สิเป็นกับแกล้ม บักถั่วก็หยิบยากๆพี่น้องมันบ่ มันเป็นบักถั่วอันนั้น บ่แม่นบักถั่วคือบ้านเรา กินต้องระวัง บ่ระวังบ่ได้ก้างติดคอ โอ้ย ก็ก็จะใช้เวลาอืม กินปลาแล้วจ้ะ คันคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนมันต้องได้ใช้เวลาแท้ได้พี่น้องผมเฮ็ดกักซ่าอยู่ <laughs> ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ฝากติดตามให้ไก่ในเด้อจ้า คลิปนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนสไอ้ส่งท้ายก่อนสดน้ำ น้ำปลาร้านัวๆต้มเอง <coughs> บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ